แพรเซี่ยงไฮ้สับแล้วก็หว่านไม่ต้องปวดหลัง แต่ว่าคุณนายตื่นสายล่ะคะคุณนายไอเดีย คุณนายตื่นสายเนี่ยเราจะสับแล้วก็หว่านแบบแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะได้ผลไหมคะ วันนี้คุณนายไอเดียจะเอาวิธีการสับและก็หว่าน กิ่งคุณนายตื่นสายมาฝากเพื่อนๆลูกๆหลานๆกันนะคะ เนื่องจากกิ่งคุณนายตื่นสายในสวนของคุณนายไอเดีย ยังอ่อนและยังเล็กอยู่ คุณนายไอเดียก็เลยทำคลิป มาให้ลูกๆหลานๆเนี่ยได้ดูช้าไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆบางท่านไม่อยากจะขุดแปลงเพราะว่าดินแข็งมาก ขุดไม่ไหวนะคะ อันนี้เป็นวิธีการขุดแปลง ที่เป็นดินลูกรังดินหินนะคะ คือเราจะใช้เหลี่ยมของกระจอบ ตะแคงกระจอบขึ้นนะคะ เอาตรงแหลมๆนะคะขุดลงไปนะคะ จะขุดง่ายกว่าค่ะ พอขุดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปตัดกิ่งของคุณนายตื่นสายเลยนะคะ กิ่งของคุณนายตื่นสายเนี่ยจะต่างจากกิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ สังเกตที่ใบค่ะ ใบเขาจะเป็นรูปกลมๆเป็นรูปถ้วยนะคะ คุณนายตื่นสาย ส่วนแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยใบเขาจะเล็กแล้วก็แหลม ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกิ่งของนายตื่นสายซึ่งเป็นพันธุ์ ดั้งเดิมนะคะ อันนี้ เป็นดอกสีชมพู ดอกสีชมพูเนี่ยเขาจะมีก้านสีขาวค่ะ เขามีข้อดีตรงที่ว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ดอกดกนะคะ มีดอกดกแล้วก็บานได้จนถึงตอนเย็นเลยนะคะ คุณนายตื่นสาย อันนี้คุณนายไอเดียจะเอาคุณนายตื่นสายจัมโบ้แบบใหญ่ ดอกใหญ่แล้วก็สีแดง นี่นะคะ สีออกเป็นบานเย็นนะคะ เอาผสมด้วย คุณนายตื่นสายดอกสีบานเย็นเนี่ย กิ่งก้านเขาอะจะเป็นสีแดงค่ะ นี่เลยนะคะ กิ่งเขาจะเป็นสีแดงค่ะ เราก็เอามาสับเลยนะคะ การสับเนี่ยเนื่องจากข้อของกิ่ง คุณนายตื่นสายเนี่ยเขาจะห่างกว่า ข้อของกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เราก็จะต้องสับให้หยาบๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดเหมือนแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ นี่เลยนะคะ วันนี้นายไอเดียจะผสมนะคะ ทั้งสีชมพูแล้วก็สีแดง คลุกเคล้าผสมไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูกันว่า เขาจะรอดไหม แล้วก็ เขาจะออกมาได้สวยงามขนาดไหน วันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีผลลัพธ์นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นผลลัพธ์ไปด้วยกันแล้วกันนะคะ หว่านลงไปเลยค่ะ ทำเหมือนกับแพรเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ หว่านลงไปบนแปลงเลยค่ะ แนะนำให้หว่านตอนเย็นนะคะ กิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะได้มีเวลาตั้งตัวช่วงตอนกลางคืนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปุ๋ยหมักหรือว่าทรายกลบลงไปนะคะ กลบบางๆลงไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาไม่ได้รับแสงแดดมากไปนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูผลลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเขาจะเป็นผลลัพธ์จะเกิดไหมจะเป็นไหมนะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์ลุ้นมาได้เลยนะคะว่าเขาจะเกิดไหมนะคะ เขาจะรอดไหมนะคะ นี่เลยค่ะ จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ปลูกเร็วมากไม่ต้องมานั่งปักดำเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาเราปลูกนะคะ เราก็จัดสวนไปด้วยเลยนะคะ เราจะใช้แพรเซี่ยงไฮ้ ขอโทษค่ะ เราจะใช้กิ่งคุณนายตื่นสายที่ดอกใหญ่เนี่ยอยู่ในกลาง แล้วก็ล้อมรอบด้วยคุณนายตื่นสายดอกเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเป็นซุ้มนะคะ ก็จะดูสวยงามไปอีกนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนายไอเดียนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ รออีก 5